รายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2563 ของนายอดุล อิงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพพิทยาคม โรงเรียนชุมแพพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 407 หมู่ 9 ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้น 22 คน มีนักเรียนจำนวน 259 คน ในการบริหารงานของนายอดุล อิงแก้ว มีผลการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่และยุทธศาสตร์การศึกษา ดังนี้ 1. การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา 1.1 มีการบริหารจัดการระบบการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ โดยให้มีการรายงานประเมินตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน 1.2 ได้รับการนิเทศกำกับติดตามการบริหารการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากสพม.เขต 25 1.3 มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ โดยยึดหลักการช้างน้าวโมเดลของโรงเรียน และแนวคิดเสี่ยวโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารงานของโรงเรียน 1.4 มีการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โดยโรงเรียนได้รับความร่วมมือทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในด้านต่างๆ อาทิเช่น การนำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมประเพณีต่างๆของชุมชน การเป็นโรงเรียนเครือข่ายเข้าร่วมการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ได้รับพระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่จากคณะศรัทธาลูกหลานพระธาตุหลวงชุมแพ นำโดย ดร.พระมหาธานินทร์ นันทกวี เจ้าคณะตำบลโนนสะอาดเขต 1 เจ้าอาวาสวัดแจ้งสว่างนอก พระธาตุหลวงชุมแพ มอบพระพุทธรูปประจำห้องเรียนจำนวน 20 องค์ และโรงเรียนให้ความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังหินลาด ในการนำนักเรียนเข้าร่วมการอบรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ณ หอประชุมโรงเรียนชุมแพพิทยาคม 2. การบริหารการจัดการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาหลักสูตร มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การบูรณาการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดกิจกรรมของโรงเรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นวิถีชีวิตของนักเรียน และเป็นสถานศึกษาพอเพียง จัดให้มีหลักสูตร coding ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยจัดให้อยู่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หรือการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจและเรียนรู้อย่างมีความหมาย ผ่านการกระทำและร่วมมือกันระหว่างผู้เรียนด้วยกันเอง มีการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการทดสอบระดับชาติ หรือ O-NET โดยการพัฒนาสื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ด้านการจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนภายใน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างน้อย 1 ครั้งต่อภาคเรียน เพื่อเป็นการกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้หรือการเรียนการสอนของครู และขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียน โรงเรียนได้รับการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ตามโครงการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในสหวิทยาเขตชุมแพม่านชมพู โดยได้รับคำปรึกษาและคำแนะนำจากศึกษานิเทศก์ประจำสหวิทยาเขต ด้านการจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้เครื่องมือ วิธีการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน และเหมาะสมกับการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งเสริมให้ครูสรรหา ผลิต ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างห้องเรียนออนไลน์ ด้วย Google Apps for Education ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน มีช่องทางในการติดต่อโรงเรียนแบบออนไลน์ คือทางเว็บไซต์ของโรงเรียน และเพจ Facebook ของโรงเรียน 3. การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การบริหารการเงินและบัญชี มีความรู้ ความเข้าใจ ในระเบียบ และจัดให้มีการบริหารงานการเงินและบัญชีอย่างเป็นระบบ ดำเนินงานถูกต้องตามระเบียบของทางราชการอย่างมีคุณภาพ การบริหารงานพัสดุเป็นไปตามระบบ ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ มีการส่งเสริมปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน และนักเรียนที่ขาดแคลน ประกอบด้วย อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้า หนังสือเรียน ค่าพาหนะ เป็นต้น การส่งเสริมให้นักเรียนได้รับทุนการศึกษา และทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดหาทุนการศึกษาจากหน่วยงานและองค์กรอื่น ๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อจัดสรรให้แก่นักเรียนเพิ่มเติม มีการจัดวางระบบการบริหารงานบุคคลอย่างชัดเจน โดยมีการปฐมนิเทศชี้แจงหน้าที่ความรับผิดชอบ มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานของบุคลากรในโรงเรียน มีแผนพัฒนาบุคลากร โดยจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรในแต่ละปีงบประมาณ อาทิเช่น การศึกษาดูงานและอบรมพัฒนาครูด้านต่างๆ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ส่งผลให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองผ่านการอบรมและการประชุมสัมมนาต่างๆ ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีแผนปฏิบัติการโครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา โดยดำเนินการปรับปรุงพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของนักเรียนตามงบประมาณที่ได้จัดสรรไว้ มีมาตรการการป้องกัน เฝ้าระวัง และเตรียมความพร้อม รับมือต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มาติดต่อราชการ ด้านการบริหารกิจการนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภายในและภายนอก เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลวังหินลาด สถานีตำรวจอำเภอชุมแพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังหินลาด โรงพยาบาลชุมแพ และชุมชนใกล้เคียง ในการเฝ้าระวังติดตามพฤติกรรมของนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อคัดกรองทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ศึกษาสภาพแวดล้อม และบริบทของชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ ทั้งนี้ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ และผ่านการอบรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่น ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยส่งเสริมให้มีชั่วโมงคุณธรรม ในชั่วโมงแรกของวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์ ให้นักเรียนและคณะครูทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมก่อนการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงามให้แก่บุคลากรในโรงเรียน ด้านการเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้มีการประชุมกลุ่มย่อยภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการจัดการเรียนการสอน และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง มีการดำเนินการ PLC ของโรงเรียนเดือนละ1ครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการจัดการเรียนการสอน แจ้งปัญหาที่พบ และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในการเรียนรู้มากที่สุด จากการบริหารงานดังกล่าวทำให้เกิดผลงานต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนขนาดเล็ก โดยมีชื่อผลงานว่า ออ่างอุ่นใจ ห่างไกลโควิด-19 ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด ลดเลิกใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล นายวิทยาพาชื่น ครูผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับรางวัลประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวสุวณีกรมสูงเนิน และนายอนันต์ปิดตานะ ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2563 โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน โดยทั้งหมดนี้ล้วนได้รับการส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตาม โดยนายอดุลอิงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพพิทยาคม เพื่อพัฒนาองค์กรให้เป็นสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพต่อไป